เท้ง ต้องลาออก หรือเปล่า ไอส้ม มองส้มผ่าน เอ ไอ ถ้าคุณสนใจเรื่องนี้เหมือนผม เราเป็นเพื่อนกัน เท้งลาออกได้แล้ว ได้อบจ.แค่คนเดียว ความรับผิดชอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ.ที่ผ่านมา ถือเป็น กระจกสะท้อน ความนิยมทางการเมืองของนักการเมืองและพรรคการเมืองต่างๆได้เป็นอย่างดี และสำหรับเท้ง ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นใบสั่งให้ทบทวนบทบาท และอนาคตทางการเมืองของตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพรรคที่สนับสนุนเท้งสามารถคว้าเก้าอี้นายกอบจ.มาได้เพียงคนเดียว ท่ามกลางความคาดหวังและความเชื่อมั่นที่เคยมีอยู่สูง อบจ.แค่คนเดียวไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยสีแดง การได้เก้าอี้นายกอบจ.เพียงคนเดียว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นเพียงความผิดพลาดเล็กน้อย แต่มันคือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ที่บ่งชี้ถึงปัญหาและความผิดพลาดที่ฝังรากลึกในการนำของเท้ง อบจ.คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาจังหวัด การที่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในระดับท้องถิ่นน้อยมาก จนได้เก้าอี้มาเพียงหนึ่งเดียวย่อมสะท้อนถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ ประการที่หนึ่งความนิยมที่ตกต่ำอย่างน่าใจหาย อบจ.เป็นการเลือกตั้งที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด ผลลัพธ์ที่ออกมาจึงเป็นดัชนีชี้วัดความนิยมที่แม่นยำ การได้เพียงหนึ่งเก้าอี้แสดงให้เห็นว่า ฐานเสียงและความนิยมของเท้งและพรรคพวกได้หดหายไปอย่างน่าตกใจ ประชาชนจำนวนมากไม่ไว้วางใจในตัวเท้งและแนวทางการนำของเขาอีกต่อไป ประการที่สองความล้มเหลวในการบริหารจัดการ การเลือกตั้งอบจ.ต้องอาศัยการวางแผน การจัดการ และการประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพ การได้ผลลัพธ์ที่ย่ำแย่เช่นนี้บ่งบอกถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการการเลือกตั้งของทีมงานเท้ง อาจเกิดจากความขัดแย้งภายใน การขาดเอกภาพ หรือการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาด ประการที่สามนโยบายและแนวทางที่ไม่ตอบโจทย์ ประชาชนในแต่ละจังหวัดมีความต้องการและปัญหาที่แตกต่างกัน การที่พรรคของเท้งไม่สามารถเจาะเข้าไปนั่งในใจประชาชนได้ แสดงว่านโยบายและแนวทางที่นำเสนอ อาจไม่ตรงจุดหรือไม่ตอบโจทย์ความต้องการของคนในท้องถิ่น ประชาชนอาจมองว่านโยบายเหล่านั้น จับต้องไม่ได้หรือไม่สามารถแก้ไขปัญหาของพวกเขาได้จริง ประการที่สี่ขาดเสน่ห์และภาวะผู้นำ ในโลกการเมืองเสน่ห์และภาวะผู้นำเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ผลการเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้ อาจสะท้อนว่าเท้งขาดเสน่ห์ดึงดูดและภาวะผู้นำ ที่จะนำพาพรรคและประเทศไปข้างหน้า ประชาชนอาจมองว่าเท้งไม่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ หรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับพวกเขาได้ ลาออกได้แล้ว คือทางออกที่สง่างามและรับผิดชอบ เมื่อผลลัพธ์ปรากฏชัดเจนเช่นนี้ การลาออก จึงไม่ใช่เรื่องของการหนีปัญหา แต่เป็นการแสดงความรับผิดชอบ ที่ผู้นำพึงกระทำ การดันทุรังอยู่ในตำแหน่งต่อไปนอกจากจะไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้แล้ว ยังอาจนำไปสู่ความเสียหายที่มากขึ้นต่อตนเอง พรรค และภาพรวมทางการเมือง การลาออกจะนำมาซึ่ง หนึ่ง การแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน การลาออกคือการยอมรับความผิดพลาด และแสดงความรับผิดชอบ ต่อผลการเลือกตั้งที่ย่ำแย่เป็นการส่งสัญญาณไปยังประชาชนว่า เท้งรับฟังเสียงและเคารพการตัดสินใจของพวกเขา สอง เปิดทางให้ผู้นำคนใหม่ การลาออกจะเปิดโอกาสให้ ผู้นำคนใหม่ ที่มีความสามารถและแนวทางที่สดใหม่กว่าเข้ามานำทัพแทน เป็นการสร้างโอกาสให้พรรคได้ปรับปรุงและฟื้นฟูตัวเอง สาม รักษาภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือ หากเท้งยังคงดื้อดึงอยู่ในตำแหน่งต่อไปท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์และแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา จะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของตนเองและพรรคตกต่ำลงไปอีก การลาออกอย่างสง่างามจะช่วยรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้บ้าง สี่ สร้างบรรทัดฐานทางการเมือง การลาออกของผู้นำที่รับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งที่ล้มเหลว จะสร้างบรรทัดฐานที่ดีงามให้กับวงการการเมืองไทย เป็นการส่งสัญญาณว่านักการเมืองต้องยึดโยงกับประชาชน และพร้อมรับผิดชอบต่อผลการกระทำของตนเอง ถึงเวลาที่เท้งจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด สถานการณ์ปัจจุบันบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า เท้งได้เดินทางมาถึงทางแยกที่สำคัญในชีวิตทางการเมืองแล้ว การดันทุรังเดินต่อไปในเส้นทางเดิมอาจนำไปสู่จุดจบที่ไม่สวยงาม แต่การตัดสินใจลาออกอย่างกล้าหาญและสง่างาม อาจเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่สดใสกว่า ถึงเวลาแล้วที่เท้งจะต้องฟังเสียงของประชาชน ยอมรับความจริงและตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอย่างแท้จริง ลาออกได้แล้วอาจเป็นคำแนะนำที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นคำแนะนำที่หวังดีและเป็นประโยชน์ที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก ไอส้ม มองส้มผ่าน เอ ไอ โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ